แท็กแท็กแท็ก อะไรอ่ะเล่นอะไรกันอ่ะ ไม่ดูเหรอเนี่ยฉาก
คุณผู้ชมครับ คืนนี้ผู้กำกับของเรากำลังหัวเสียอย่างรุนแรงครับ
ทำอะไรทำไมต้องให้เครียดตลอดเลย
ก็คุณโหน่งนี่สิครับ อาสาจะเป็นผู้กำกับละครสามช่าคืนนี้เอง ส่วนละครของเราจะรุ่ง
ไม่ต้อง
หรือร่วง จะรอดหรือไม่รอด
ฟังคีย์บอร์ด
ต้องดูตอนจบกันแล้วครับ
ติดติดติดติวดิวดิวดิวจะไปเน้นอะไรตรงนั้นน่ะติ้วดิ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 ว ให้เอาปากทำเนี่ย ไหนลองนี้ หัวใจมันจะขาด ฉากลงเนี่ยฉากลงนี่ฉากอะ เฮ้ยฉากลงนี่เฮ้ย ฉากเชิงอะ ไอ้เหน่งไปไหนอะ ฉากเชิงอะไรไม่พร้อมกับดนตรีเลยอะ ไปดูหน่อยดิไอ้หมาไม่เท่งมายังเนี่ย ไอ้หมาไม่เท่งมาเลยนะ แล้วคุณโหน่งอะ มันทำงานกันยังไงวะไอ้หมาไม่เท่งเนี่ย คุณโหน่งนี่เขามาเช้าประจำเลย ยังไม่ทันดังเลยไอ้นั่นมาสายซะแล้ว พร้อมนะ ฉากให้พร้อมกับดนตรีก็เลยไอ้โหน่งไอ้เหน่งดูด้วยนักแสดงแต่งตัวให้เรียบร้อย นะเดี๋ยวบดเดี๋ยวโหน่งให้คิวแล้วกันนะให้พร้อมให้พร้อมเลยนะเดี๋ยวมองอะไรเราเข้าไปดิ มันไม่ดูเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย เอาให้เรียบร้อยเลยดนตรีก็เหมือนกันนะอย่าให้อย่าให้เครียด
เมืองของข้าเนี่ยมันช่างอุดมสมบูรณ์เสียจริงๆ ให้จะกินทั้งพวงเหรอฮะ ทีละอันสิทีละอัน อืมมันต้องหวาน อืม อืม โอ้โหโอ้ย ไป
ถวายสังฆทานพระเจ้าค่ะ
อะไรนะ
ถวายสังฆทานพระเจ้าค่ะ
ทำไมมึงไม่ไปวัดล่ะ ถวายบังคม
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
บ้านเมืองเราเป็นยังไงบ้างวะ
บ้านเมืองแล้วครับ ทับทิมหาย
ดู มันอ่านไปมันขำของมันคนเดียวอะ ทับทิมหายมันขำตรงไหนวะ ฮะอยากหัวขาดหรือไงวะเอาข่าวอื่น
ครับครับครับ
ข่าวที่เขากำลังซีเรียสกันอยู่
ครับครับครับ
เอาพอมาซีเรียสเปิดข่าวบันเทิงอ่าน
ข่าวบันเทิงไม่มีครับ
อยู่หน้ากลางไง มานี่ ผู้กำกับใหม่หม่ำจกมกนี่ไงข่าวดีๆเนี่ย อ่านสิ เขาจะเป็นผู้กำกับใหม่อ่านสิข่าวนี้น่าสนใจ
หม่ำเจ้ามก เปิดเผยเรื่องราวอันใหญ่หลวง
นี่
เรื่องที่จะกำกับแสดงการแสดง
เหมือน เหมือนมึงพูดไปคิดไปนะเนี่ย เหมือนเหมือนเหมือนพูดไปคิดไปน่ะไป ไปตามแม่ธงแม่ทัพมา
ครับครับ
ที่ไปตีหัวเมืองต่างๆทำไมไม่มาเข้าเฝ้าสักที
ครับ
ไปเลย เรียกมา
ครับครับครับ
นี่ จะไปบ้านทรายทองหรือไงเนี่ย
ก็ให้ไปรบทัพจับศึกไปปราบศัตรูแถวสุโขทัยกลับมาก็ซื้อของอะไรมาฝากเขา แป๊บเดียวเดี๋ยวมาขึ้นเฝ้า เฝ้าตัวเองไว้นะเดี๋ยวก็หายหรอก ไปสุโขทัยมาพี่ เอามาฝาก เออ อ่ะอ่ะอ่ะ
เออดีเออคนดีนิสัยดีนะ
เนี่ย ครับผม
มีของมาฝากด้วย
ฝากให้พี่ตั๊กครับ
เอาฝากพี่ตั๊ก พี่ตั๊กได้คนเดียว
นี่ไง ฝรั่ง
ฝรั่ง
เห็นพี่ชอบทานฝากให้เสื้อสีชมพูน่ะ
แม่ไอ้นี่เหมือนจะตกงานว่ะ
ของพี่สองอันเลย
ไม่เอาแล้วไม่เชื่อแล้ว
อ้าว ให้แล้วก็ไม่เอา
เขาจะเอาทำไมล่ะเขารวยกว่าบ้านป้ามึงสิบเท่านั่นน่ะ
ห้องนอนบ้านป้าผมมาใหญ่กว่าบ้านเขาอีก
เฮ้ยใหญ่ได้ไงวะ
เอ้าป้าก็นอนสารวัตรอ่ะ
ลบทัพจับศึกมา มีอะไรมาฝากข้า
กระหม่อมนำกาวิเศษกระหม่อมได้มานี่กว่าได้มาลำบากลำบนมากเลย
ก่อนที่จะได้มาเจ้าลำบากอย่างใด
ก็ต้องเดินไปเอามา
เหรอ
ไม่ให้แล้วกลับบ้าน
เอ้ย ข้าหยอกเจ้าเล่นเห็นเจ้าเหนื่อย
เชิญทอดพระเนตร
เฮ้ย ทำไมไม่มีวะ
อยู่นี่ การนี้ ลองว่าได้คัดได้ถู จะเกิดเป็นยักษ์ใหญ่ มาปกครองพระองค์สามารถใช้ยักษ์ตนนั้นเป็นข้าทาสบริวารตราบเท่าชีวิตจะหาไม่
สมกับเจ้าเป็นแม่ทัพของข้ามานานเริ่มปี
ข้าดูแลท่านเปรียบเสมือนกับผู้มีพระคุณ กระหม่อมใคร่ขอพระองค์ท่าน ลองถูดูพระเจ้าค่ะ ไม่ใช่ถูอย่างนี้โธ่ไม่เคยดูหนังไม่เคยอะไรเลย ไม่ใช่ถูอย่างนี้ อ้าวถู
ไอ้บ้า มันก็คงไม่แตกต่างจากเมื่อกี้เท่าไหร่หรอก หยิบมา
พระองค์คิดว่ามันเบาหรือไงเรา
เจ้าทำไมโง่เยี่ยงนี้ก็หยิบเฉพาะกามาสิ
ยักษ์ตนนี้ครับคุณผู้ชม ปรากฏตัวออกมาปั๊บ น้องๆนักเรียนปรบมือด้วยความชอบอกชอบใจครับ เพราะสะใจที่เพื่อนของเขาถูก Gang 3 Cha จับมาแต่งเป็นยักษ์ครับ แต่ยักษ์ตนนี้ฝีมือการแสดงจะสมบทบาทแค่ไหนต้องดู
อะไรลูก
บอกให้เอายักษ์มาทำไมเอาหมูป่ามาทำไม
นี่แหละคือยักษ์พระเจ้าค่ะ
อิทธิฤทธิ์มันมีไหม
มีท่านยักษ์ผู้มีอิทธิฤทธิ์เอ่ย ไหนลองแสดงปาฏิหาริย์ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์สิ มีอะไรกันเล่า กูคุยกับใครวะเนี่ยเหรอ
ถ้ามันมีอิทธิฤทธิ์จริงเลยก็ ไส้กรอกอันเนี้ยมันสามารถทำให้หายไปในพริบตาได้หรือไม่ ถ้าเกิดว่ามันทำไม่ได้แล้วก็เจ้าจะเป็นผู้โดนประหารชีวิต
กระหม่อม จะปิดร่างกายเจ้ายักษ์นี้ชั่วพริบตา สิ่งนี้ จะหายไปโดยปริยาย
เฮ้ย มันหายไปได้อย่างไร ข้าขอดูอีกสักครั้งหนึ่งเถอะ
พระองค์ทอดพระเนตร เฮ้ย
เฮ้ย
คราวนี้พระองค์เชื่อหรือยังพระเจ้าค่ะ
ข้าขอดูอีกครั้งหนึ่งเถิด
จะเอาอีกครั้งหนึ่งเหรอ
ถูกต้อง
เอาอย่างนี้แล้วกัน ช้าๆพระองค์จะได้
เห็นชัดๆ
ดูไหมล่ะ
เอาลง ลักษณะมันยังคาปากอยู่เลย เฮ้ย อย่างนี้มันแหกตาข้านี่วะ ขอดูอะไรที่มันวิเศษวิโสกว่านี้ได้ไหมวะ
ก็ดูนิดหน่อยนึงสิ เจ้ายักษ์ตนนี้ส่งกระแสจิตมาบอกว่าข้าจะขอเป็นทาสรับใช้พระองค์ท่านหากพระองค์ท่านเสวยสิ่งนี้ พระองค์ท่าน จะยอมตัดไมตรีจากยักษ์เชียวหรือ
มันเป็นไมตรีจิตอันดียิ่ง ที่เขามีน้ำใจกับข้าเยี่ยงนี้ ในเมื่อเจ้าก็อยู่กับข้ามานาน เจ้าจะไม่แบ่งกับข้าสักครึ่งเชียวหรือ
ครึ่งแรกอ่ะขอเป็นพระองค์ท่านดีกว่า กระหม่อมขอเป็นครึ่งหลัง
มันก็ไม่น่ามีปัญหา
นึกไม่ถึงเลยว่าพระองค์ท่านจะฉลาดหลักแหลมขั้นนี้ เฮ้ย
กินเถอะ
อะไรนะ
กินเถอะ
เดี๋ยวสิ ให้มันแห้งก่อนดีกว่า แม่และไอ้ของมันนี่แห้งยากซะเลยสิ
แล้วมีอะไรอีกที่มันจะโชว์อิทธิฤทธิ์
นี่คือร่างกายธรรมดาเขาแต่ถ้าเขาได้แปลงร่าง ร่างกายเขาจะใหญ่โตโมโหลานขนาดไหนรู้ไหม คิดดูหัวเท่านี้ แล้วตัวจะขนาดไหน
ข้าขอดู
โอนาติเก ตัวเก หน้าตาอาจจะดุ แต่ว่าอารมณ์ดีไม่เชื่อดู
หัวเราะ
สงสัยเมื่อชาติที่แล้วจะด่าพ่อเยอะ
ทำไม
ปากเท่ารูเข็มเลย
ไม่ใช่ ไอ้นั่นมันสะดือ เอาล่ะ แสดงว่ามันเป็นตัวปลอมเอามันกลับไปได้ถ้าทางมันจะอายแล้ว แล้วของจริงอยู่ไหนวะน่ะ
ของจริงก็อยู่ในนี้
สี่สาม สี่สามสี่
สี่สาม
มัมทำอะไรอะมัม
สาม
อะไรล่ะ
เฮ้ย เล่นเล่นอะไรอะ ปล่อยคิวพี่นี่ปล่อยคิวพี่เนี่ย พี่โจ้ต้องออกอะเนี่ย
ใครอะ
มันตลกอะไรกันนักหนาเนี่ยเล่นตลกอะไรกันนักหนาคิวพี่ปล่อยให้แน่นเลย
ภู
ไม่ใคร
ภูกับ
ปล่อยคิวพี่ปล่อยให้แน่นเลยพี่ออกมาจะได้เด่นๆนะแล้วพี่เป็นผู้กำกับด้วยแล้วก็แสดงด้วยปล่อยคิวแน่นๆส่งคิวมาเลย
เอาอีกเหรอ ตะเกียงอาราดินอยู่ไหนอาราดิน
เอาเทคเทคเทคเลย เอาทำไมอ่ะ เอาทำไมนั่งเฉยอย่างนั้นนะมัมฮะเท่งยักษ์ออกเนี่ยยักษ์ตัวใหญ่เนี่ยเดินออกมาเขาก็ให้เสียงอยู่แล้วน่ะลองนี่ สะดุ้งดิสะดุ้ง
อ๋อ
ตามจังหวะเขาไปอ่ะ
คือสะเทือนใช่ไหมครับ
เออหวั่นไหวอ่ะแล้วเนี่ยนั่งเฉยทำไมอ่ะ ฮะ พื้นมันสะเทือนนะเอาหมดเลยทั้งหมดเลย
ลองลองดิ
เอามา เอามา อ๋อ ปวดขาหมดแล้ว อาเท่งส่งคิวให้มัม
แล้วนี่คือ
หนักแน่นหน่อยเท่งต้องหนักแน่น
แล้วนี่คือยักษ์
เบาไปเบา
และนี่ คือยักษ์อาลาดิน
หน้าอย่าหลบกล้องเนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะดังเมื่อไหร่จะเกิดอ่ะ
และนี่ คือยักษ์อาลาดิน
นี่อยู่ว่างๆทำอะไรอ่ะนักแสดงอ่ะอยู่ว่างๆท่องบทไปดิยังไม่ถึงคิวเนี่ยท่องบทไปเอาเท่งลองดิ
อ้าวยังไม่ได้อีกเหรอ
เฮ้ย มันเยอะไปแล้วมันเยอะไปแล้ว อ้าวส่งไหมพี่ส่งคิวมา
เฮ้ย ยักษ์เจ้ามีฤทธิ์หรือเปล่า
พอส่งอันนี้ให้พี่นะบอกว่ามีเรื่องไหนลองโชว์ฤทธิ์สิมันต้องพูดตบท้ายว่าโชว์ฤทธิ์สิ
อ่า ครับ
ช็อตเนี้ยพี่คิดมาสี่ปีเต็มที่พี่คิดช็อตนี้แล้วฮาฮาตรงนี้นะฮาหนังเรื่องนี้พี่ขอฮาตรงนี้ที่เดียว
ไหนโชว์ฤทธิ์สิ
คือส่งตัวพี่พี่จะเอารูปฤทธิ์ลือชาเนี่ยมาโชว์แล้วจะฮา
เรามาโชว์อย่างนี้เราจะหาเหรอ
ของมันฮาโชว์ยังไงก็ต้องฮาอ้าวส่งคิวมา
มีฤทธิ์ไหม
มี
โชว์ฤทธิ์หน่อย
พี่บอกแล้วพี่ขอตรงนี้เนี่ยตรงนี้พี่เกิดตรงนี้แหละ คิดว่าพี่อาย เอ้าอะไรเนี่ยเร็วอยู่ในหลอกกัน
ก็หม่อมมีเครื่องราชบรรณาการมาถวายพระองค์ท่าน
เอ็งมีฤทธิ์ไหม
มี เอา อะไรของมันเนี่ย มันผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วฉากนั้นผ่านไปแล้ว
นั่นมันของพี่
เครื่องบรรณาการของเอ็งอะไรวะ
เอามาถวายเขา
เอามาถวายเขา
เฮ้ย ตอนนี้พร้อมแล้ว
ตอนนี้พร้อมแล้ว พร้อมแล้วทหารนำเครื่องบรรณาการมาถวายเดี๋ยวนี้
ต้องมา ไม่ตบสิไม่ตบไม่ตบในเรื่องนี้ไม่มีตบเลยประคองนางเอกขึ้นมา
พระราชาเกตผู้หญิง
ไปเอาบทที่ไหนมาเนี่ยนี่ภูมิกับเชื่อภูมิกับเชื่อใครอะ ประคองนางเอกขึ้นมากล้องซูมก็ได้ที่หน้ามัมเนี่ย กล้องเข้ามาสิเสื้อผ้าที่หลังจะสกปรก ซูมเข้าไกลๆเนี่ยไกลๆนั่นน่ะ ไปเนี่ย เอา ย่อดิย่อ กินเหล้ามาเนี่ย ฮะ พี่บอกแล้วนะเวลาทำงานกับพี่อยากกินเหล้า มือสั่นเนี่ยอยากเหล้าอ่ะ ซูมเข้าไปที่หน้าเขาเนี่ย ขาเนี่ยขาขาต่ำลงไปเลย ซูมจากข้างล่างข้างล่างขึ้นข้างบน ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างขึ้นข้างบน ทิ้วไปทิ้วทิ้ว ทางนี้ เอาไปมาในหลอกเขาในหลอกไปพอซูมออก
พระราชา พระราชาช่วยข้าด้วย
เท่งอย่ายืนนิ่งดิหวั่นไหวด้วยเออ
พระราชา พระราชา ถ้าอยากได้ข้าอยู่เคียงข้างข้าอยากให้ท่านไปตีเมืองโกสัมพีนคร มันข่มเหงจิตใจข้าเอายักษ์ไปโกสัมพีนคร
เจ้าเป็นยักษ์ของข้า เจ้าต้องไปตีให้มันแตกไปเลยเมืองโกสัมพี
ยังไงข้าก็ไปไม่ได้ พวกข้าเป็นยักษ์มีคุณธรรม ข้าทำไม่ได้ข้าไม่ไป
เฮ้ยเป็นได้ยังไงวะแม่ทัพเคี่ยนมัน
เฮ้ย
ข้าไม่ไป
ทำไมไม่ไปวะฮะ
แรงๆนี่เคี่ยนแรงๆนี่อารมณ์ต้องได้เฮ้ย เอ็งจะไม่ไปได้ไงฮะไปได้ไงไปได้ไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเน่งเน่งเน่งแก้บทผมว่าแก้บทดีกว่า
จริงๆมันต้องมีกระบองอีกอันนะพี่
ไอ้ตรงนี้ให้ยักษ์ไปเลยคือพี่เข้าหายไปเลยไม่ต้องตีกันแล้ว
ตายตายไม่เอาแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
แล้วไงต่อ
ราชา
เรายกทัพไปตีเมืองโกสัมพีเดี๋ยวนี้เลยไป
ไป
เทคเทคเทค เทคเทคเทค เทคเทค เทคเลย
อะไรครับ
อะไรเนี่ยใครปล่อยคิวเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยพี่ไม่สบายใจแล้วเนี่ยพอแล้วพอแล้วคงจะเล่นไม่ได้
อ้าว
เออเก้าอี้มาดิเน่งเน่งโก้เก้าอี้มาดิ
แล้วพี่เอาไงพี่
ไม่ไหวแล้วนักแสดงอย่างนี้ตายเลยพี่ตายเลยเนี่ยเสียเลย
เฮ้ยไม่ได้นะผมสละคิวมาให้พวกคุณแล้วไง
ไม่ไหว
คุณต้องถ่ายจบวันนี้นะ
แมวถ้าเล่นงี้พี่ไม่เล่นแล้วไปไปไปเก็บเก็บเขาเก็บไป ส้มพี่ไม่เอาแล้วไปกลับเลยเด็กๆอยู่ไหมเนี่ยร้านใหญ่แล้วไอ้พวกเนี้ย
เอ้ยพี่
อย่าเถียงดิเท่งอย่าเถียงดิวัดกับพี่เหรอ
จะทำไมจะทำไมน่ะ
วัดกับพี่ยังไง
มาในวัดกับพี่คุยเฉยไง
ฮะ จะวัดกับพี่ว่างั้นเถอะ
อ้าวพี่มานักเลงก็ตายแล้วดิ
พี่ไม่ใช่นักเลง
เอาเอาก็คุยกันดิไม่ถูกใจก็คุยแล้วพี่อาเล่นพวกได้ไงอ่ะ
แต่พี่ไม่ชอบแค่นั้นแหละ อยากมีเรื่องกับพี่ไม่ยากหรอก
พี่มีเรื่องเหรอ ฮัลโหล เออมีเรื่องมีเรื่องเว้ย เนี่ยอยู่กองถ่ายเนี่ยกรุงเทพมึงอยู่ไหนอะพิษโลกเหรอเออไม่ต้องมาแล้วหลังนั้นอะ ไอ้นี่โทรหาพวกก็กาเชียว
จริงๆน่าจะให้
มันอยู่พิษโลก
พวกพี่เลยเหรอพี่
มีพวกพี่นั่นแหละมัมก็เหมือนกันอย่าเถียงผู้กำกับเขาทีหลังอ่ะ
พี่ชายเป็นตำรวจ
ใส่อารมณ์
ฮะ
พี่ชายเป็นตำรวจ
สอนอไหนเนี่ย
โดนยิงตายไปแล้ว
สิบเอ็ดคนมีทั้งหมดสิบเอ็ดคนผู้ชายกันเลยไม่มีเรื่องกองถ่ายนะ ไม่มาไม่ทันหรอกแต่มาเหอะเนี่ยมาเก็บศพกูที่นี่มา อยู่พิษโลกกันนะโถ่เอ้ย
เล่นเนี่ยพยายามอย่าเถียงเขาอย่างนี้ผมไม่ถ่ายแล้วปิดกล้อง
ไม่จะมีเรื่องอะไรพี่ผมไม่ได้เคยอะไรกับพี่เลยไง
แต่เถียงพี่ทำไมเท่งเถียงพี่ไหม
พี่เดินมาอย่างนี้ทำไมเดินมาอย่างนี้ทำไมเรา
พี่ไม่ใช่นักเลงแต่พี่ไม่ชอบอย่างนี้ไม่ชอบการเถียง
ไม่พี่ก๋าเลยไปทำท่าอะไร
เอาดับไหมเท่งเอาดับเลยไหม
ผมไม่ใช่เทียนไง
นิสัยอย่างนี้ไง
ไม่ขายก็เลิกกองมันก็เลิกกองกลับบ้านกันอย่างนั้น
เฮ้ยมันเลิกไม่ได้หรอกเฮ้ยเลิกทำไมล่ะเฮ้ยเอาดิเฮ้ยเลิกทำไมอ่ะทำไมอ่ะเฮ้ย เออเอออย่าง
แต่งตัวสกปรกใช่ไหม เมามือสั่นห้ามกินเหล้า ซูมจากล่างขึ้นบน
มัมมัมช่วยพี่ด้วย
ไม่พี่ไม่รู้เรื่อง
โอ้ยนี่ยังไม่พออีกเหรอเนี่ย
ใครยื่น ไม่รู้ใครยื่น
โอ้ยถึงตายเลยเนี่ย
อะไรนะขอให้ไปทำตุ๊บสักทีหนึ่ง ขนส่งตอนนี้เราจะขนส่ง ไปยังลูกค้าในบ้านคุณหม่ำก็จะมาส่งญาติไปส่งไปทีละกอง ทีละกองลงบันได
ไปทางไหน
แล้วอ้อมไปวางที่นู่นนะแม่แผ่นสีเขียวนู่น
ไปวางบนแผ่นสี
แผ่นสีเขียวนะฮะต้องวางบนแผ่นนะฮะ
เรียงใช่ไหมฮะ
เรียงไว้ทั้งหมดหนึ่งสองสามเอากี่กอง
มันมากี่เที่ยว
สี่เที่ยว
กี่เที่ยว
เที่ยว
ครับครับ
สี่เที่ยว เอาละพร้อมพร้อมเข้าประจำที่เราต้องการสี่กองเท่านั้นเองนะฮะสี่กองเท่านั้นเองนะครับ ทุกอย่างพร้อมทุกอย่างพร้อม ไปไปแล้วครับลงแล้ว ไปแล้วครับแม่ดีมากครับเดินดีมากครับข้ามครับข้ามแม่มีสไลด์ครับมีส สไลด์ลงดีๆครับโอ้ยจะล้มครับจะล้มครับไม่ล้มครับไปดีครับวางแล้ววางแล้ว แม่ประคองตัวดีครับ ข้ามมาครับยังไม่มีล้มนะครับลงดีๆโอ้โหเดินดีมากปาดดีๆครับปาดดีๆปาดดีๆปาดปาดปาดไว้ก่อน ปาดไว้ก่อนคานมาเลยคานคานคานมาเลยคานมาเลยไปเลยเออไปเลยครับแม่ไปแล้วครับ ปัดขายดีปัดขายดีเช็คขายได้ไปนะครับจุดที่สองแล้วครับลงครับระวังระวังไปนะครับแม่บรรยากาศดีครับ โอ้โหสมาธิดีครับไม่ล้มครับสไลด์แต่ไม่ล้ม มีเลื่อนเล็กน้อยกองที่สอง ไปแล้วครับ แม่ไปกองที่สามครับ โอ้โหยังดีครับสมาธิยังดีครับตรงขึ้นจะเป็นไงครับแม่ปีนขึ้นแล้วครับแม่ชิ้นที่สามครับกองที่สามครับ โอ้โหหนักมากครับย่านี่หนักมากลงแล้วครับวิ่งแล้วครับเอ๊บ แม่ประคองตัวดีขึ้นครับเอ๊บไม่ล้ม ไปได้ดีนะครับ กองที่สามวางได้ไม่ได้ได้แล้วเรียบร้อยสุดท้ายแล้ว โอ้โหสมาธิดีมากจิตนิ่งลงแล้ว กองยากกองสุดท้ายจะขึ้นยังไงครับ ขึ้นแล้วครับไปได้จนได้โอ้โห มีเอียงนิดหน่อย เอาละครับลงไม่ลง ลงแล้วปั๊บ เอาละครับ เอาละครับลงไม่ได้ครับปั๊บแม่ลงแล้วครับ โอ้โห ปั๊บลงเรียบร้อย โอ้โห
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยเพราะ
ครับ แล้วที่ทำจริงๆเหนื่อยกว่านี้ไหมครับ
ไม่เหนื่อยเลย
เหรอ
โอ้แล้วหญ้าหญ้านี่มันหนักมากเลยแต่ละกองแต่ละกองนี่ หนักนะฮะเพราะมันต้องเกร็งเลยนะแล้วก็ control ได้ดีมากไม่ล้มเลยทีเดียวทั้งทางลาดทางตรงวางได้ดีมากเลย แหมสุดยอดนะครับใช้เวลาไปหนึ่งนาทีสามสิบสองวินาที ต่อรองกันยังไงดีเราแบบผู้หญิงคนเดียวเขาผู้ชายสามคน
ครั้งแรกให้สองคนต่อเวลาให้นาที
ครั้งแรกสองคน
เอาเวลาของเราทำนาทีสามสองใช่ไหมให้เขาเท่าไหร่
สองนาที
สองนาทีโอ้โห
โอ้ยสองนาทีเลยเหรอครั้งที่สอง
สามคน
เออ ชัด
เอาละได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ต่อก่อน
ทำได้ครับ
โอ้โห ได้แอมครับ
ทำได้ค่ะ
ได้อีกโอ้ เครดิตดีมาก
ลำลำมั่งล
ตอบดีมากตอบดีมากเลย
แชมป์ครับแชมป์
คิดว่าได้ครับ
ได้หมดเลย
ได้ครับ
โอ้โหได้ทุกคนเลยครับสองคนแรกถ้าไม่ได้เป็นสามคนให้ทั้งทีมเลยสองคนแรกเป็นใครครับ
อันนี้รู้สึกว่ามันจะแห้งไปรดน้ำนิดนึง
เฮ้ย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 
อะไรอ่ะ
ไปรดทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันก็อมน้ำมาดิ
เอาละครับทุกอย่างพร้อมโอ้โหนี่หยิบคู่เลยครับพร้อม ไปไปแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับลงแล้วครับ ไปแล้วครับแม่ ดีนะครับ ลงโอ้เด้งไปเรียบๆครับไป ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับอย่าเลี้ยว อย่าเลี้ยวไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว วางให้ได้ วางแล้วครับวางแล้วคนที่หนึ่งคนที่สองวางแล้วครับกลับไม่ได้ครับกลับมา เอาแล้วครับกลับมาแล้ว โอ้โหลงดีครับไปนิ่มๆครับ แม่ไปดีปั๊บ ไหลครับไหลไปทางนี้ครับไปข้างบนครับทางนี้ครับแม่นิ่มครับนิ่มครับแม่สุดท้ายแล้วครับ โอ้ เอาแล้วครับตีได้ครับ ไปตรงถุงมากครับใจเย็นมากครับลงแล้วครับ ลงแล้วครับแม่นิ่มมากครับหนึ่งนาทีหนึ่งนาที เอาแล้วครับลงแล้วครับ แม่ เอา เอาแล้วครับคนแรกวางเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับเหลือคุณหม่ำคนเดียวนะครับ เอาแล้วครับเอียงครับเอียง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 ไปได้ครับเอียง หนึ่งนาทีครึ่งแล้ว เอาแล้วครับหนึ่งนาที เต็มเต็มแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ไปได้ เดินไปนิดเดียวนิดเดียว โอ้ โอ้ เกือบจะวินาทีสุดท้ายนะครับมีแรงส่งจากเพื่อนผู้หวังดี เสยอยู่พอดีเลยครับ
ที่จริงมันน่าจะทำได้ตั้งนานแล้วนะเนี่ยเขาไปถึงนานแล้วไปทำอะไรอยู่เนี่ย
โอ้โห
ไอ้ตรงเนี้ยบอกให้เทคตัวเนี่ยขึ้นไปเทคตัวเลยเนี่ย
ตรงไหนตรงไหนฮะ
ปุ๊บเลยเทคตัวขึ้นไป
เออถ้าเป็นคุณโหน่งคนเดียวนี่ก็จบเรียบร้อยไปแล้วเพียงนาทีครึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดู
ย่าปุ๊บนี่ไปแล้วสไลด์เลย
ไปเลยลงเลย ไม่ลงไม่ลงไม่ลง เออเขาบอกคุณโหน่งนี่ล้มบ่อยเลยเอาลงมาใหม่แบบไม่มีล้มเลยนี่จะได้ไหมเออจ่ายล้มเลยอ่าดูนะฮะ ไปแล้วครับไม่มีล้ม ไม่มีล้มอย่าล้มไม่ล้ม ครับไม่ล้มนี่ จบแล้วครับเรียบร้อยเอาเป็นว่าทำได้นะครับ ขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณคุณพันนาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ